เชี่ยโชคตก เชี่ยโชคตก ดียังไม่เป็นรอยมากครับ โอเค โช้คตก เอาไปวางไว้ตรงพื้น เพราะว่าคันนี้แบบทำใหม่หมดเลยไม่ต่างอะไรจากแบบ ออกมือหนึ่งเลยส่วนที่ทุกคนสงสัยว่าเสื้อนี้ ที่ผมใส่ตั้งแต่คลิปที่แล้วคืออะไร เทคโนโลยีดอนบอสโกนะครับ ก็เป็นโรงเรียน โอเค สวัสดีครับผมพบกับผม Mos นะครับที่ช่อง Mos Marquze วันนี้หลังจากที่น้องๆได้เห็นเนี่ยเนี่ยเฟรมที่พี่ถ่ายคลิปที่แล้วอ่ะ ใช่นี่พี่ก็เริ่มแบบประกอบแต่ละชิ้นเป็นอันเข้าแล้วครับผมแล้ววันนี้เราก็มาใส่รถกันนะโอเคพี่จะเริ่มจากท่อนท้ายแล้วค่อยไล่ไปท่อนหน้านะ โอเค ท่อนท้ายเดี๋ยวพี่จะใส่บังโคลนท้ายก่อน เบิกใหม่ ก็ปะ สัตว์ยักคิวไม่ได้ เดี๋ยวเราจะต้องถอดล้อก่อนนะ การใส่บังโคลนท้าย มาดูกันว่าล้อพี่จะติดบังโคลนท้ายเท่าไหร่แต่ว่า ใส่อาร์มยืดมาแล้ว ใส่ไฟ เราต้องเรียงตรงบังโคลนท้ายนะ โอเค ของเบิกกบว่ะ ปุ๊บเราก็ถอด ออก เราก็จะใส่บังโคลนท้ายนะ ทางที่ดี ถอดโช้คออกข้างนึงดีกว่า ใส่ง่ายขึ้น
เอาต้องถอดโช้คอ่ะ
ใช่มันต้องถอดโช้ค จริงๆไม่ต้องถอดก็ได้แหละแต่ว่า เพื่อความใส่ง่ายขึ้นนะเราต้องถอดโช้ค จริงมันก็ไม่ต้องถอดก็ได้แหละ
เออแล้วมึงถอดทำไม
แต่ว่ามันจะทำงานง่ายขึ้นไง
อ๋อ
โชคนี้ พี่จะลองใช้ดูว่ามันเหนียวหรือเปล่า ครับ มันก็จะเป็นร่องๆ เชี่ยโชคตก เชี่ยโชคตก ดียังไม่เป็นรอยมากครับ โอเค โชคตก เอาไปวางไว้ตรงพื้น นี่มันจะมีสายไฟให้ไล่ ตรงโคนอยู่นะ ต้องไล่สายไฟไปก่อน ใครแม่งมาขับรถท่อดังบาดเนี่ยนะ เสิร์ฟใหม่ เราเล่นนะเราเล่น นี่เราก็ไล่สายไฟ ลืมบอกไว้พี่ ใส่นี่แล้วนะเอาฝั่งนี้ ใส่กุญแจละ ใส่สวิตช์กุญแจที่พอเบิกมาใหม่ นี่ปุ๊บ แล้วก็เรียงดูว่ามัน ติดตรงไหนไหมหรือว่า มันเข้าล็อกหรือยังพวกเนี้ย พี่ว่าพี่ เข้าล็อกแล้วก็ เสิร์ฟน็อตสิครับ เดี๋ยวจบคันนี้เราจะมารีวิวกันว่า เราหมดไปเท่าไหร่ ว่าเราใส่อะไรไปบ้างในรถคันนี้ ก็ถ้าน้องอยากให้พี่แต่งอะไรชิ้นไหนก็ ฝากกดแชร์ให้พี่มีผู้ติดตามเยอะๆด้วยนะครับพี่จะได้มีเงินมาแต่งรถแล้วก็ อีกอย่างสปอนเซอร์เว็บพนันยังไม่เข้าเลยนะ
หาป้ายแดงมาใส่ด้วยมอส
ใช่หาป้ายแดงได้จากไหนมา เพราะว่าคันนี้แบบทำใหม่หมดเลยไม่ต่างอะไรจากแบบ ออกมือหนึ่งเลยว่าปะ
เซฟเซฟเซฟเลย
เราหาประแจอะ มือ10มือ10 ว่าแต่ อะไรเครื่องยังไม่มาเลยคันนี้ ต้องรออีกสักหน่อยสักหน่อย ข้างนี้มัน ทำไมข้างนี้มันเริ่มเสียบ นี่เราก็ ขันน็อตเสร็จแล้วนะ แน่นแล้วแต่ว่าขาดอีกตัวหนึ่ง นี่ก็เป็นคันรถของเราเองนะ ที่ถอดมาจากคันเก่าบ้างคันใหม่บ้าง นี่ก็ส่งงานฟีโน่ไปแล้วคัน ลูก82ชัก18ล้อเล่นล้อเล่นนะ นี่ ใส่ละ อะไรดังวะอ๋อตรงนี้ดัง มันไม่ได้ขันน็อตไง เดี๋ยวเราก็ใส่ไฟท้ายนะ ไฟท้ายนี่แกะจากถุงเลย ไม่ใช่ถุงขาดด้วยวะ นี่นะ ก็จะใส่ไฟใหม่ ไฟท้ายก็ยังใหม่อ่ะแบบ ดูดิเขาให้แบบ หลอดไฟมาด้วย ส่วนที่ทุกคนสงสัยว่าเสื้อนี้ ที่ผมใส่ตั้งแต่คลิปที่แล้วคืออะไร เทคโนโลยีดอนบอสโกนะครับ ก็ เป็นโรงเรียนที่ผมเรียนนั่นเองใครอยู่สุราษฎร์ก็สนใจก็ อยากเข้าเรียนสายอาชีพก็ได้นะ นี่แบบเอ้ยใช่นี่แบบ เป็นรถคันแรกที่เบิกใหม่ทุกชิ้น ที่เคยเห็นนะ เพราะว่าบ้านผมก็ จะเป็นบ้านนอกแล้ว <laughs> ก็เอาตรงๆว่า ไม่ได้อยู่ในเมืองแล้วคนที่เล่นแบบเบิกใหม่พวกนี้มันน้อยมากเลย เสิร์ฟไฟท้ายใหม่ เอาวันลงล็อกยังวะ น่าจะลงละ เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ
โก้โก้โก้อยู่
เฮ้ยมันใหม่ว่ะ ไม่ใหม่ได้ไงวะ หมดไปเป็นหมื่น เฮ้ยทุกคนกูพลาดว่ะ เดี๋ยวมันแน่นเหรอ กูพลาดว่ะ เฮ้ย ไม่เราไม่พลาด นี่ใหม่ปะ มาดูด้านท้ายดิสวยเลย ก็ คลิปนี้ก็เริ่มจะยาวแล้วเดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวพี่มาใส่พวกชุดข้างนี้ดีกว่าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน